ทำงานประจำแต่อยากมีไรายได้เยอะๆทำยังไง วิธีการนี้พนักงานผมส่วนใหญ่ก็ทํากันคือถ้าเกิดว่าเราทํางานประจําแล้วรายได้เงินเดือนที่เราได้รับยังไม่พอกับค่าใช้จ่ายรายเดือนหรือมันยังไม่ทําให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์เป้าหมายในอนาคตได้วิธีการคือคุณต้องหารายได้เสริมรายได้เปรียบเสมือนโอ่งน้ําถ้าเกิดคุณมีโอ่งน้ําแค่โอ่งเดียวถ้าเกิดมีปัญหาอะไรโอ่งน้ําใบนั้นแตกขึ้นมาเมื่อไหร่คุณจะไม่มีหนทางที่จะหารายได้เพิ่มเติมเลยแต่ถ้าเกิดคุณสร้างโอ่งน้ำ หลายใบต่อให้ออกน้ําใบไหนแตกคุณก็ยังมีรายได้จากออกน้าใบอื่นๆอยู่รายได้เสริมทําจากไหนคุณก็ไปดูเลยว่าคุณถนัดและมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าตัวไหนยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นตัวแทนอาหารเสริมคุณเป็นตัวแทนเครื่องสําอางอะไรบางอย่างคุณก็เอามาโพสขายใน Facebook หรือเปิดเพจยิงโฆษณาต่างๆอันที่2เลยถ้าเกิดคุณไม่ถนัดในเรื่องของออนไลน์คุณก็ไปดูว่าสินค้าอะไรที่สามารถเอาไปขายตามพื้นที่ต่างๆได้ยกตัวอย่างเช่นผมเคยเห็นคนคนหนึ่งเขา ทำงานเลิกงาน5้าโมงหลังจาก5้าโมงเสร็จ <c oughs> เขาขนของไปขายตามตลาดนาัดต่อเขาอาจจะทํางานหนักหน่อยแต่เขาทาให้เขามีรายได้เพิ่มเติม <c oughs> คุณต้องหารายได้เสริมจากช่องทางต่างๆระยะเวลาที่คุณทํางาน <c oughs> คุณต้องไม่ไปบรบกวนกับงานประจําของคุณเลิกงาน <c oughs> คุณเอาเวลานั้นไปทำรายได้เสริมไปหารายได้เพิ่มเติมของคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้หลายๆทางมันจะตอบโจทย์ชีวิตคุณมากเลยมันทําให้คุณมีเงินเก็บที่เยอะขึ้นที่จะตอบ จกับเป้าหมายในอนาคตของคุณเป็นการบริหารความเสี่ยงของคุณเกิดบริษัทเลิกจ้างคุณขึ้นมาคุณก็ยังมีไรายได้เพิ่มเติมเหมือนเดิมผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน